เอาละค่ะช่วงนี้เรามีภาพบรรยากาศงานสงกรานต์มาฝากคุณผู้ชมอยู่ในบริเวณของสุขสยามนั่นเองนะคะนั่นก็คืองานสุขสยามมหัศจรรย์เย็นฉ่ำชื่นใจซึ่งทุกคนนั้นจะได้สัมผัสถึงความสนุกแบบไทยๆที่ทุกคนต้องรับรู้ค่ะ
เมืองสุขสยามผนึกพันธมิตรจัดงานสงกรานต์สุขสยามอัศจรรย์เย็นฉ่ำชื่นใจ
วันนี้ก็เป็นความสุขของคนไทยแล้วก็คนทั่วโลก
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีและมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า
ที่เคยได้มาเยี่ยมเยือนและ ที่ยังไม่ได้มาเยี่ยมเยือนประเทศไทย
ร่วมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์อัตลักษณ์ความเป็นไทยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ภายใต้แนวคิดเสน่ห์ความสุขสนุกแบบไทยที่คนทั้งโลกต่างหลงรักณเมืองสุขสยามไอคอนสยาม
เป็นโอกาสที่สำคัญของ ประเทศไทยและคนไทยทุกคน ที่จะต้อนรับ สิบแปดวันที่จะเกิดขึ้นจนวันนี้จนถึงสิบแปดเมษายนจึงเป็นการเปิดรับ
สำหรับสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่
และผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์สยามประสบการณ์ความสุข
ประเทศไทยการท่องเที่ยวของประเทศไทยรัฐบาลเนี่ย ได้กำหนดให้ปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์เนี่ยเป็นปีที่จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีนะครับคือจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดนะครับกิจกรรมในสงกรานต์เนี่ยของปีนี้สุขสยามเนี่ยมีการสรงน้ำพระนะครับมีพิธีอัญเชิญพระทางน้ำนะครับร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะครับมีพิธีรดน้ำดำหัวนะครับมีเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะครับมีการละเล่นสงกรานต์ตามประเพณี
สนุก Experience of Happiness.
งานสุขสยามอัศจรรย์เย็นฉ่ำชื่นใจจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองในโอกาสที่สงกรานต์ไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบแปด เมษายนเป็นเวลาถึง สิบแปด วัน เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม และอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ร่วมกับงาน Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เป็นครั้งที่ เก้า มุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือและส่งเสริมการสร้างโอกาสหารายได้ให้แก่ชุมชนร้านค้าและผู้ประกอบการ จากการมาออกบูธจำหน่ายสินค้าในช่วงเทศกาลค่ะ